สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับช่องธรรมะเรื่องเล่าพระธุดงค์ ที่จะรวบรวม เกร็ดประวัติครูบาอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐาน บางช่วงบางตอนที่น่าสนใจนำมานำเสนอ ให้แก่ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังในวันนี้จะนำเสนอเรื่อง หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล เตรียมลาสิกขา หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล ท่านถือกำเนิดเมื่อวันจันทร์ ตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2404 ที่บ้านขาโคม ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบันขึ้นกับตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในสมัยนั้นยังไม่มีนามสกุล ชีวิตในวัยเยาว์ท่านพระอาจารย์เสา มีรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาผิวพรรณดีมาก สมัยเมื่อยังเป็นเด็ก ท่านมีความพึงพอใจศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างสูง กอบกับนิสัยสนใจใฝ่ศึกษาหาความรู้ของท่านดังนั้นเมื่อท่านอายุได้ 12 ปี จึงได้ตัดสินใจเข้าวัด โดยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์วัด เพื่อเตรียมตัวบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดใต้อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง เมื่อท่านได้เข้าไปพำนักรับใช้เป็นศิษย์วัดตั้งแต่อายุ 12 ปี จวบจนกระทั่งอายุ 15 ปี ในปีพุทธศักราช 2417ท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรโดยสมบูรณ์ในคณะมหานิกาย เมื่ออายุท่านครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในปีพุทธศักราช 2422 ในคณะมหานิกาย และท่านได้พำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดใต้ในเพศบรรพชิตปฏิบัติกิจในบวรพระพุทธศาสนามาถึง 10 พรรษา ได้เป็นยาคู คือเป็นผู้อบรมหมู่คณะสืบต่อ ซึ่งชาวบ้านเรียกท่านว่า ยาคูเสา เมื่อท่านบวชได้10 กว่าพรรษาณวัดใต้นี้เอง เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความคิดอยากจะลาสิกขาเป็นกำลัง ท่านเตรียมสะสมเงินทอง อีกทั้งวัตถุข้าวของเป็นจำนวนมาก บนกุฏิของท่านเต็มไปด้วยสิ่งของเครื่องใช้ มีทั้งผ้าไหมแพรพัน ท่านเตรียมตัวที่จะเป็นพ่อค้าวานิชไปทางน้ำ เพราะท่านมีความชำนาญในการดำรงชีพตาม ลำน้ำตั้งแต่วัยเยาว์ สมัยอยู่ที่บ้านขาโคม อันเป็นบ้านเกิดของท่านนั่นเอง ท่านก็ใช้เส้นทางสัญจรทางน้ำ ตามลำน้ำลำเซบาย ลำน้ำชี ลำน้ำมูล อยู่เป็นประจำ จากคำบอกเล่าของท่านของชาวบ้านขาโคม ที่ท่านอยู่นั้นปรากฏว่ามีลุงของท่าน ทำการค้าประสบผลสำเร็จ มีกิจการเดินเรือใหญ่โต อันเป็นแนวทางแห่งจินตนาการของท่านที่วาดไว้ว่า เมื่อลาสิกขาแล้วจะใช้ชีวิตเป็นพ่อค้า ขายเสื้อผ้าของกินของใช้เบ็ดเตล็ด บรรทุกเรือล่องไปค้าขายตามลำแม่น้ำชีลัดเลาะออก ลำแม่น้ำมูล เรื่อยไปจนจรดแม่น้ำโขง ถึงเมืองจำปาสักเมืองโขง เมืองศรีธันดร ถึงบ้านไหนก็แวะบ้านนั้น ซื้อสินค้าบ้านนี้ไปขายบ้านนั้น เอาของบ้านนั้นไปขายต่อไป พอกล่าวว่าค้าขายได้เงินพอสมควรแล้วท่านจึงจะหวนกลับมาบ้านเกิด สร้างครอบครัวแต่งงาน ตั้งหลักปักฐานทำไร่ทำนา ค้าขายหาเลี้ยงครอบครัวไปตามวิถีชีวิตของชาวโลกต่อไป เมื่อท่านเตรียมตัวไว้แล้ว สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเรือนั่นเอง และท่านได้ทราบข่าวว่ามีไม้ต้นใหญ่ที่งามมากต้นหนึ่ง เหมาะสำหรับขุดเป็นเรือ แต่ร่ำลือกันว่าหลายคนที่เข้าไปตัดฟัน มักมีอันเป็นไปต่างๆนานา ต่างก็พากันเข็ดขยาดไม่มีใครกล้าไปแตะต้องเลย ยาคูเสาท่านได้ทราบข่าวลือจึงตัดสินใจไปดูด้วยตนเอง พอไปเห็นต้นไม้ที่มีลักษณะที่งดงามมาก เหมาะอย่างยิ่งที่จะขุดเป็นเรือ ท่านจึงได้ตัดสินใจขุดต่อเรือทันที จนกระทั่งสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่และงดงาม เหมาะจะใช้บรรทุกสินค้าโดยที่ไม่มีอาเพศเหตุร้ายเกิดขึ้นเลย ท่านได้นำเรือลอยลำมาผูกไว้ที่หน้า วัดใต้นั่นเอง เล่ากันว่ามักมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับเรือนี้ บ่อยครั้ง คือเรือ จะลอยลำออกไปกลางน้ำได้เอง ทั้งๆที่ ผูกเชือกไว้แล้ว พอถึงวันพระช่วงกลางคืนเรือก็จะลอยออกไปเอง หรือบางทีก็ลอยลำมาจอดที่ท่าน้ำได้เอง จนไม่มีใครกล้าที่จะขึ้นไปนั่งเล่นบนเรือลำนี้เลย ในระหว่างนั้นเอง เป็นช่วงที่โยมมารดาของท่านได้เสียชีวิตลง คราวนี้ยังความเสียใจสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวงมาสู่ท่าน ความคิดฟุ้งซ่านแผนการทุกอย่างจำเป็นต้องถูกระงับไว้ ท่านต้องรวบรวมกำลังใจอย่างเต็มที่ แล้วจึงเดินทางไปร่วมศพของมารดาที่บ้านเกิด เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณ ต่อมารดาผู้ให้กำเนิดเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากเสร็จงานฌาปนกิจศพโยมมารดาแล้ว ท่านก็เดินทางกลับมาพำนักที่วัดใต้เหมือนเดิม หลังจากงานปลงศพมารดาของท่านแล้ว ทำให้ท่านต้องรวบรวมจิต ให้เป็นสมาธิปลงธรรมสังเวช แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลแด่โยมมารดาของท่าน จนกระทั่งในที่สุดความคิดที่จะลาสิกขาก็ค่อยๆผ่อนคลาย เลือนรางจางหายมลายไปในที่สุด เมื่อพระอาจารย์เสาได้ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะไม่สึก จึงมุ่งตรงไปยังท่าน้ำหน้าวัดที่จอดเรือไว้ทันที พอท่านไปถึงท่านก็ไม่รอช้า รีบลงไปแก้เชือกที่ผูกเรือไว้อย่างรวดเร็ว แล้วผลักหัวเรือออกไปอย่างสุดแรงเกิด เรือก็พุ่งแหวกสายน้ำออกไปตามแรงผลัก แล้วลอยเคว้งคว้างไปตามกระแสน้ำจนไกลลิบ สุดสายตา เฉกเช่นดังที่ท่านละทิ้งความคิดที่จะลาสิกขาออกไปใช้ชีวิต ให้ล่องลอยไปตามกระแสโลกโดยเด็ดขาด ฉะนี้แล พอเรือลอยลับไปแล้ว ท่านจึงหันหลังกลับหวนคืนสู่กุฏิ ท่านมีความสุขสงบใจและมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะท่านได้ปลดเปลื้องปล่อยวางซึ่งห่วงพันธนาการที่ผูกรัดมัดคาจิตใจท่านมาเป็นเวลาช้านานแล้ว ดังนั้นพอรุ่งเช้าวันใหม่ท่านจึงประกาศให้หมู่คณะและญาติโยมทั้งหลายที่คอยฟังข่าวได้ทราบทั่วกันว่า ต่อไปนี้ท่านจะไม่สึกอย่างเด็ดขาด ใครต้องการอะไร ขอให้มาเอาไปได้เลย พวกสิ่งของเครื่องใช้สินค้าของมีค่าต่างๆ ที่ท่านอุตส่าห์เก็บสะสมไว้นาน ท่านจะสละให้เป็นทานจนหมดสิ้น ญาติมิตรทั้งหลาย เมื่อได้ทราบข่าวต่างก็อนุโมทนาสาธุการ แล้วทยอยกันมารับแจก ทานเหล่านั้นเป็นเวลาหลายวันจึงหมด โดยท่านไม่อาลัยอาวรณ์ใดๆทั้งสิ้น กลับยินดีที่ได้แจกทานจนหมดในครั้งนี้ หลังจากที่ยาคูเสาได้สละเครื่องเกี่ยวพันทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวท่านแล้ว ท่านได้มีเวลาพิจารณาดูจิตของท่าน พร้อมกับได้เสาะแสวงหาท่านผู้รู้เพื่อที่จะคอยชี้แนะแนวทางดำเนินเพศบรรพชิตต่อไป สมัยนั้นท่านได้ทราบว่า ยาท่านม้าวเทวธรรมี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตรงต่อพระธรรมวินัย ตรงต่อมรรคผลพระนิพพาน ยาคูเสาจึงได้ละทิ้งทิฏฐิความเป็นยาคูของท่าน แล้วจึงมุ่งตรงไปยังวัดศรีทอง ในปัจจุบันก็คือวัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี ที่พำนักของยาท่านม้าวเทวธรรมีทันที ได้รับฟังเทศน์ที่ท่านอบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรให้เลิกแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามพระพุทธวินัยบัญญัติ เลิกเส้นทางดำเนินใดๆก็ตาม อันที่จะทำให้ศีลด่างพร้อย ให้ห่างเครื่องสั่งสมกิเลสให้พอกพูนติดลมโลกโลกีต่างๆ เหล่านั้นมันไม่ใช่แนวทางของพระพุทธองค์ให้ละเลิกเสียโดยเด็ดขาด ให้หันมาประพฤติปฏิบัติในพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง ทรงศีลให้บริสุทธิ์ เจริญสมาธิให้แน่วแน่ เดินปัญญาให้เต็มรอบบริบูรณ์ นี่คือแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ประทานไว้ ให้ผู้เป็นสาวกทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามนั้น ยาคูเสา หลังจากที่ท่านได้รับฟังโอวาทจากยาท่านม้าวเทวธรรมีแล้ว ก็น้อมโน้มนำมาพิจารณาประพฤติปฏิบัติจนเห็นจริง ตามกระแสธรรมที่ได้สดับรับฟังมา แล้วต่อมายังได้ชวนสาธมิกผู้รู้ใจคือท่านเจ้าคุณปัญญาพิสาร ในวงเล็บหนูทิตะปัญโย ครั้งเมื่อยังอยู่วัดใต้ด้วยกัน พร้อมหมู่คณะ ติดตามไปรับฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดศรีทองด้วยเป็นจำนวนมาก และได้พากันมุ่งหน้าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติจริง ปฏิบัติชอบ ประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็งต่อมา ในระยะต่อมา ท่านคงมองเห็นว่าการปฏิบัติของท่านยังมีอุปสรรคอยู่ อย่างเช่น ท่านไปฟังธรรมจากยาท่านม้าวเทวธรรมีแล้วเกิดความเลื่อมใส จึงขอมอบตัวเป็นศิษย์ ซึ่งท่านเองก็ยอมรับ แต่ว่าไม่ได้เข้าอุโบสถร่วมสังฆกรรมด้วยกับท่าน แม้กระทั่งของใช้ของฉันจะไปจับต้องของท่านพระอาจารย์ก็ไม่ได้ จะต้องถวายหรือจะประเคนท่านใหม่ทันที ประกอบกับทางหมู่คณะนิกายเดิมของตนเองนั้นยังไม่เลื่อมใสในการถือปฏิบัติตามครรลองแบบอย่างธรรมยุต จนในที่สุดท่านได้ตัดสินใจพร้อมกับพระเณรลูกวัดทั้งหมดในวัดใต้ ซึ่งเข้าใจว่าในครั้งนั้นจะมีพระอาจารย์หนูจิตตปัญโย ร่วมประกอบพิธีทันหิกรรมหรือยติกรรมใหม่ในคณะธรรมยุตนิกายด้วยกัน ซึ่งเป็นการบวชครั้งที่สองณอุโบสถวัดศรีทองหรือวัดศรีอุบลรัตนาราม โดยมีพระครูทาโชติปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ เจ้าอธิการศรีทาชยเสโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ส่วนสถานะของวัดใต้นั้นก็กลายเป็นวัดธรรมยุตมาตราบจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็หมายเหตุไว้หน่อยนะฮะ สำหรับพระอาจารย์หนูทิตปัญโยต่อมาท่านได้เป็นเจ้าอาวาส วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร มีสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อพุทธานิโย ลูกศิษย์ องค์สำคัญองค์สุดท้ายของหลวงปู่เสากันตสีโล ในการต่อมา ครับ สำหรับเกร็ดประวัติ เล็กๆน้อยๆสั้นๆในตอนที่ หลวงปู่เสากันตสีโลท่านเตรียมลาสิกขาก็จบลงเพียงเท่านี้ และเพื่อเป็นการติดตามรับฟัง เรื่องราว ที่น่าสนใจในครั้งต่อๆไปก็ ขอความกรุณา ทุกท่านกดติดตามกด Subscribe ช่องธรรมะเรื่องเล่าพระธุดงค์ ไว้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี และขอให้ผู้ฟังทุกท่านเจริญในธรรม ปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้าเกิดดวงตาเห็นธรรม พ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ